สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการพรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรายินดีต้อนรับ iPhone 13 Pro Max เครื่องสีขาวครับเข้าสู่ Bump Up ไอ ที นะครับแล้ววันนี้เราจะแกะกล่องพรีวิวกันพร้อมกับเคสสีแดงแบบนี้นะคือผมบอกเลยว่าปกติแล้วคนส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่ารีวิว iPhone 13 Pro Max นะครับเขาจะซื้อสีฟ้ากันนะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะเป็นสีขาวเพราะว่าเป็นสีที่ถูกโฉลกกับผมนั่นเองนะครับบึงบวกกับตัวที่เป็นเคสสีแดงร้อนแรงแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาจะสวยงามสักขนาดไหนครับ iPhone 13 Pro Max ตัวนี้เป็นเครื่องฮ่องกงนะครับผมพรีออเดอร์จากที่เมืองไทยไป แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนผมมากๆนะครับเป็นเพื่อนรักของผมที่อยู่ที่ฮ่องกงรับเครื่องตัวนี้มาให้นะครับขั้นตอนในการรับผมว่าน่าจะคล้ายๆกับในเมืองไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งนี้นะครับก็คือเราลงทะเบียนนะครับผ่านทาง Apple นะครับแล้วก็เราจะได้ตัว คิว อาร์ Code มานะครับบวกกับบัตรประชาชนของเราแล้วก็ไปรับเครื่องที่ตัวช็อปของเขาได้เลยครับก็รับเสร็จเนี่ยก็รู้ว่าในเมืองไทยยังไม่มีเคสขายนะครับก็เลยหาเคสสีแดงแบบนี้สวยๆมาพร้อมกันพร้อมกับการรีวิวเลยทีเดียวครับวันนี้เครื่องตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเองนะครับเป็นเครื่องที่มีความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกครับราคาของเขาที่ฮ่องกงเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น บาทนะครับแต่ว่าที่เมืองไทยก็จะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นสามพัน ประมาณนี้ซึ่งก็บวก แวต เข้าไปแล้วเนี่ยราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับสำหรับตัว iPhone 13 Pro Max ตัวนี้ครับเออเราจะรีวิวกันแบบก่อนหน้าที่คุณผู้ชมจะไปจองนะจะทำรีวิวมาให้เยอะที่สุดนะครับเปรียบเทียบกับเครื่องต่างๆที่ผมมีอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคลิปแรกขออนุญาตแกะกล่องและก็พรีวิวดูในส่วนของ iPhone 13 สีขาวที่ถูกใจผมมากบวกกับเคสสีแดงแรงฤทธิ์อันนี้ครับ โอเคครับเรามาแกะกล่องกันนะครับสำหรับตัว Apple iPhone 13 Pro Max เครื่องสีขาวตัวนี้นะฮะถามผมนะสำหรับผมเองก็ไม่ได้เป็นแฟนของ Apple นะครับแต่ว่าสำหรับการซื้อของผมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นในเรื่องของการนำไปเปรียบเทียบหรือว่าการใช้งานสำหรับคนที่บางทีเข้ามาถามนะครับว่าผมเนี่ยเออใช้งานโทรศัพท์มือถือแต่ละรุ่นแล้วเป็นยังไงบ้าง iPhone เป็นยังไงบ้างเทียบกันอะไรแบบนี้นะเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผมก็จะ ซื้อนะครับในส่วนของตัว Apple แล้วตัวที่ผมเลือกซื้อเนี่ยก็จะเป็นตัว Apple iPhone ที่เป็นตัว Pro Max เนื่องจากว่ามือผมเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับอยากได้หน้าจอใหญ่ๆนั่นเองก็แล้วแต่คนเลือกแล้วกันแต่สำหรับผมเองเนี่ยตัวนี้เหมาะกับผมที่สุดนะครับสำหรับมือใหญ่ๆแบบผมนี่คือ iPhone 13 Pro Max เครื่องสีขาวครับเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบนะครับกับ iPhone ที่เป็น iPhone สิบสอง Pro Max ที่ผมใช้อยู่นะอีกอันหนึ่งนะครับปึ๊บมาแกะดูกันนะครับนี่นะครับ คุณผู้ชมดูนะถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกันนะครับเราจะเห็นว่าไอ้ฮะดูกล้องมันใหญ่ขึ้นเห็นปะดูกล้องมันใหญ่ขึ้นกว่าตัวที่เป็นตัว สิบสอง Pro Max ด้านซ้ายมือนะครับเนี่ยถ้าสมมติว่าเราถือไปเนี่ยนะครับบางทีก็อาจจะดูไม่ออกถ้าเราแบบว่าวางข้างๆกันแบบนี้ดูออกนะครับแต่ถ้าเราดูจริงๆจังๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่ากล้องมันใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิบสาม Pro Max กล้องใหญ่ขึ้นนะครับในเรื่องของการดีไซน์นะครับที่เหลือเนี่ยผมว่าใกล้ๆเดิมมากๆนะครับข้างในของเขาก็มีสายตัว Lightning ให้นะครับแล้วก็เขียนว่า Design by Apple in California นะครับแต่ว่าถ้าดูหลังกล่องเขาจะเขียนว่าผลิตที่เมืองจีนนั่นเองนะครับโอเค ตัวนี้นะครับดีไซน์เขาถือว่าก็คล้ายๆกับตัวเก่าที่ผมใช้อยู่นั่นแหละฮะด้านข้างของตัวเครื่องเนี่ยนะครับมีความหนาอยู่ประมาณสัก เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยสองร้อยสี่สิบ กรัมนะครับถือว่าเป็นมือถือที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนี่ผมยังไม่ได้แกะหน้าจอออกมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับด้านล่างนะครับเป็น Lightning นะครับแฟบ ยินดีต้อนรับนะครับ น้องขาวของพี่บัมฟึบมาเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ โอ้โหเนียนกริปดูมันมีความเงา มีความสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับทั้งในแต่ละด้านของเขานะฮะสวยมากคุณผู้ชมครับไหนๆก็แกะมาแล้วนะครับก็ขออนุญาตแกะในส่วนของตัวที่เป็นตัวเคสไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่เคสสีแดงนะครับ อ่าเคสสีแดงแรงฤทธิ์นะฮะ จะถูกจะแพงเขาแดงไว้ก่อนนะครับบางคนก็อาจจะซื้อเคสที่ไม่ใช่ของแท้นะแต่ว่าผมว่าเคสของแท้มันทนดีนะก็จะซื้อของแท้มาใช้ตลอดนะครับตัวเดียวอยู่ได้ปีหนึ่งไปเลยนะฮะเอาละจะมาประกบกันประกบกัน ดูดูดูว้าบฟ้าบฟ้าบดูดิครับนี่เห็นไหมครับโอ้ยแดงขาวสวยมากนะครับนี่สวยมากคุณผู้ชมครับ เอาละครับมาดูในส่วนของตัวเครื่อง iPhone สิบสาม Pro Max ตัวนี้กันนะครับหน้าจอขนาดใหญ่เลยทีเดียวฮะ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วถือว่าโอเคครับก็เทียบกับตัว สิบสอง Pro Max ที่ผมเคยใช้อยู่ก็คือขนาดเท่ากันแหละครับจอเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี เหมือนกันเหมือนตัวเก่าเลยครับแต่ว่าเพิ่มเติมมาคือตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มเติมมาในส่วนของหน้าจอที่เป็น refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองครับคือมันจะเพิ่มความลื่นไหลมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูดีไซน์นะครับหน้าจอเนี่ยเทียบกับตัวเก่าคุณผู้ชมลองดูนะติ่งของเขาเห็นปะติ่งของเขาเนี่ยมันจะเล็กลงด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็น iPhone สิบสาม Pro Max ส่วนด้านบนเนี่ย สิบสอง Pro Max เห็นปะครับมันจะเล็กลงไปนะครับทำให้ได้หน้าจอที่เต็มตามากยิ่งขึ้นนิดนึงนิดนึงนะประมาณนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้พูดถึงตัว ซี พี ยู ของตัวนี้กันบ้างครับ ซี พี ยู ของเขาเนี่ยเป็น Apple เอ สิบห้า Bionic เป็นสถาปัตยกรรมแบบ ห้า นาโนเมตร ซึ่งก็เป็น ห้า นาโนเมตรเท่ากันกับตัวที่เป็น เอ สิบสี่ Bionic นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้มันแรงขึ้นนะครับทำงานด้วยกันทั้งหมดนะครับ หก หัวด้วยกันนะครับ การ์ดจอเป็นตัว จี พี ยู ที่มี ห้า core ครับ ดีขึ้นกว่าตัว สิบสอง Pro Max ตัวนั้นเนี่ยมีแค่ สี่ core อยากรู้ไหมคะแนน AnTuTu ได้เท่าไหร่นะครับ ไปดูกันนะครับ AnTuTu Benchmark ครับ คะแนนอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพัน นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ เป็นคะแนนของ ซี พี ยู เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ แล้วก็ตัว จี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน นั่นเองครับ นี่ก็จะมีคะแนนรายละเอียดให้ อันนี้โหลดจากตัว Apple Store นะครับของตัว AnTuTu Benchmark นั่นเองครับทีนี้เพื่อนๆนะครับลองดูเรื่องของตัวดีไซน์หน้าจอไปเรียบร้อย เรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ จะบอกว่าเรามาเทียบกันแบบนี้นะ สีทองคือ สิบสอง Pro Max ส่วนสีเงินหรือว่าสีขาวเนี่ยนะครับก็คือตัว สิบสาม Pro Max ครับ ดูสิครับ ด้านข้างคุณผู้ชมครับนี่ฮะ <laughs> เหมือนกันมากครับ คือเรียกว่าจะไม่ต่างไม่ต่างกันเลยดีกว่าครับ เหมือนกันหมดเลยครับ ด้านข้างนี่นะครับ เรียกว่าเหมือนกันเปี้ยเลี้ยเลยนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังนะครับอ่าจะเห็นว่าสีขาวแล้วก็สีทอง ถ้าดูแบบนี้มันจะไม่ต่างเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตนะครับ จะเห็นว่ากล้องมันใหญ่ขึ้นนิดนึง คุณผู้ชมเห็นไหมครับ กล้องมันใหญ่ขึ้นสำหรับตัว สิบสาม Pro Max ส่วนตัว สิบสอง Pro Max เนี่ยมันจะเล็กกว่า แต่ว่าเอาจริงนะ ถ้าสมมติว่าเราถือแบบนี้เดียวๆอย่างเงี้ยดูนะคุณผู้ชมดูนะ แล้วก็ดูแบบนี้นะคุณผู้ชมเห็นป่ะ มันแทบจะไม่ต่างกันเลยคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมถือเดียวๆอย่างเงี้ยดูไม่ออกเลยว่าเอ่อใครใช้ สิบสาม Pro Max ต้องสังเกตนิดนึงอ้าวกล้องใหญ่ขึ้นนิดนึงนะเนี่ยแสดงว่าเป็น สิบสาม Pro Max นะฮะก็ได้ความแรงแล้วก็กล้องที่ดีขึ้นนะครับอ่าไหนๆพูดเรื่องกล้องแล้ว ผมขอไหลไปที่เรื่องของกล้องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ กล้องของ iPhone สิบสาม Pro Max ตัวนี้นะครับมาด้วยกัน สาม ตัวคุณผู้ชมครับ สิบสอง ล้านพิกเซลทั้ง สาม ตัวเลยนะครับอ่าผมเปรียบเทียบเทียบกับ สิบสอง Pro Max แล้วกันนะครับไม่ต้องเทียบกับยี่ห้ออื่น เพราะว่ากลัวยี่ห้ออื่นมันจะดีกว่า โอเค อ่ะ สิบสอง Pro Max ก่อนนะครับ ตัวหลักกล้องหลักของเขาอ่ะ F ดีขึ้นแน่นอนครับ หนึ่งจุดห้า ดีขึ้นมากว่าตัวเก่าที่ หนึ่งจุดหก F หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก มันช่วยอะไรนะครับ เวลาที่เราถ่ายที่ที่มีแสงน้อย จุดหนึ่งเนี่ยมันต่างแค่ไหน ผมก็ไม่รู้จริง เดี๋ยวผมต้องไปลองให้ดูว่าแสงน้อยเนี่ยเทียบกันแล้วมันดีขึ้นขนาดไหนนะครับ โอ ไอ เอส กันสั่นยังมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง ตัวที่เป็นตัว Telephoto ตัวนี้ก็ สิบสอง ล้านพิกเซล f สองจุดแปด นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวเก่าอ่ะ ตัวเก่า f สองจุดสอง สองจุดสอง เหมือนตัวเก่าจะดีกว่า ถ้าเป็น telephoto นะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าดูในส่วนของตัวที่เป็นตัวที่ สาม ครับ เป็น Ultra Wide นะครับ Ultra Wide เนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอน ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คุณผู้ชมตัวนี้นะ แต่ถ้าตัวก่อนหน้านี้ สองจุดสี่ คุณผู้ชมแปลว่าถ้าเกิดว่าอยากถ่ายมุมกว้างในที่ที่มีแสงน้อย โอ้ my god ตัวนี้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็ลองนึกเองว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปถ่ายอะไรนะ ตอนที่มันมีแสงน้อยๆ มุมกว้างๆ น่าจะเป็นวิวกลางคืนอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวที่เป็นตัว ที โอ เอฟ เหมือนเดิมยังมีเหมือนเดิมครับ ในขณะที่กล้องหน้าครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยนะครับดับซะแล้วนะครับ กล้องหน้าของเขาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล f อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็เป็นลำโพง speaker ที่เป็นตัว speaker คู่นะครับ ตัวที่เป็นตัว iPhone สิบสาม Pro Max ตัวนี้เนี่ยนะฮะ จะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิแอมป์นะ ถ้าเทียบกับ สิบสอง Pro Max ตัวนั้น สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด จ้ะ น้อยกว่าตัวนี้นะจ๊ะ แปลว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับในเรื่องของการชาร์จนะ ก็รองรับตัวที่เป็น Fast Charging เนี่ย ยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็ชาร์จประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาทีที่เขาโฆษณาเอาไว้ตามนั้นตามนั้นนะฮะ ไม่ไปแตะเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ หลายๆคนอยากรู้แล้วแหละว่าถ้าเราได้หน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาใช้ มันจะดีขึ้นยังไง เดี๋ยวผมลองให้ดู เข้าไปดูในส่วนของ Facebook กันก่อนนะครับ โอเค พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไถให้ดูนี่นะครับ feeling ของการไถนี่นะฮะ โอ้ยมันลื่นจริงนะฮะ คือจากประสบการณ์ผมใช้ สิบสอง Pro Max อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเทียบกันเลยอ่ะอันนี้นะครับนี่คือ สิบสาม นะครับอ่ะมาดู สิบสอง บ้างนะเราเทียบ สอง อันเลย คราวนี้เราเทียบ สอง อันเลย ซ้าย สิบสอง นะครับ ขวา สิบสาม นะครับอ่ะมาดูกัน ปึ๊บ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  เห็นไหมจะจะรู้สึกได้ถึงความแบบมัน smooth กว่า มันแบบดูเนียนตามากกว่าในเรื่องของการไถตัวจอที่เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สำหรับตัวที่เป็น สิบสาม Pro Max ตัวนี้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะลอง test ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ผ่านทาง YouTube เอช ดี อาร์ กันครับ โอ้โห เสียงลำโพงสเตอริโอคู่นี้นะครับ เรียกว่ากระหึ่มเสียงดีมากคุณผู้ชมครับ โอเคครับ ในส่วนของในเรื่องของการใช้งานเนี่ย ผมจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปดีไหมถ่ายรูปให้ดูนะครับ ในส่วนของกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็โหมดวิดีโอที่หลายๆคนขอมาในส่วนของการถ่าย cinematic เอาแบบง่ายๆก่อนละกันตั้งกล้องถ่ายในห้องของผมแบบนี้จะได้ดูว่าค่า F มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างกันเลยครับ โอเคครับ นี่ผมจะทดลองในส่วนของโหมดที่เป็นตัววิดีโอ cinematic นะครับ หรือว่าการใช้กล้องหน้าถ่ายวิดีโอในโหมดภาพยนตร์นั่นเองครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับค่า F ได้หรือว่าการละลายหลังได้นะครับ โดยค่า F สูงสุดที่เขาจะปรับได้เนี่ยคืออยู่ที่ สองจุดศูนย์ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะคุณผู้ชม เนี่ยคือมันจะโฟกัสอยู่ที่ผมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมหันหลังไปแบบนี้ปุ๊บ นะครับ ทดสอบกลับมาฟึบอย่างนี้นะฮะ ฮึบหันไปนี่นี่นะครับ หรือว่าออกนอกเฟรมไปเลยกลับมาปุ๊บออกนอกเฟรมฟึบ นี่ฮะ โอเค นี่ก็คือ feeling ในการถ่ายที่เขาจะปรับโฟกัสได้นะครับ จริงๆ เราสามารถที่จะแตะโฟกัสได้แหละว่าเราจะเอาแบบว่าภาพจากตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือกล้องหน้าเนาะเดี๋ยวลองกล้องหลังบ้างครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับผมถ่ายที่ตัวเกียร์บันเนี่ยนะครับเป็นแบบของผมนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะขยับนะครับโฟกัสนะครับไปที่ด้านหลังก็คือจิ้มไปที่ด้านหลังแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวลูกน้องฮาเดสด้านบนนะครับ ปรับมาข้างหน้านะครับ นี่นะฮะ ปรับไปที่ dead mark ด้านซ้ายครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ feeling ในเรื่องของการให้มุมภาพมันก็จะดีขึ้น เดี๋ยวผมลอง ขยับนะครับ มาที่เป็นตัว เทพเจ้านี่ของผมเนี่ยนะฮะ เออจำชื่อไม่ได้ <laughs> นี่นะครับใช้ feeling ประมาณนี้นะฮะ ข้างหน้านี่นะฮะโฟกัสด้านหน้านะครับ โฟกัสด้านหลังฟึบนี่นะฮะไปเลยนะครับ ด้านหลังวิ่งไปตรงนู้นเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง นี่ครับประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปพรีวิว iPhone 13 Pro Max เนี่ยผมจะเอาไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาลองไปใช้งานก่อนนะครับแล้วก็ก่อนที่เมืองไทยจะวางจำหน่ายนี่นะครับหรือว่าเปิดให้จองนะผมจะพยายามทำคลิปให้ได้ เยอะและเก็บรายละเอียดให้หลายคนเนี่ยนะครับสามารถตัดสินใจนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อ iPhone 13 Pro Max ตัวนี้นะครับก็ลองดูคลิปผมเพื่อเป็นการตัดสินใจแล้วกันอยากให้ทำอะไรนะครับก็แนะนำมาด้านล่างได้เลยหรือว่าอยากจะให้เปรียบเทียบหรือ battle กับค่ายไหนนะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ละกันนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปมาจนจบแบบนี้นะครับผมเองก็ตั้งใจจะทำคลิปแบบนี้ดีๆให้กับหลายคนที่ตัดตัดสินใจจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งเอาให้คุ้มสุดๆไปเลยนะฮะแล้วก็ ยังไม่ได้กดติดตามอะไรของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่องของเราด้วยแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเครื่องนี้ก็ตั้งใจจะซื้อมาให้คุณผู้ชมได้ดู ก่อนคนอื่นนิดนึงก็ยังถือว่าดีครับวันนี้ลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUp iT ลากันไปแล้วบ๊ายบาย